โอ้เดินตกไอ้เหี้ยโอ้ชีวิตกูแม่งอนาถจังวะ เอาแล้วขอกราบสวัสดีชาวเมอร์แกวนะชาวเกมเมอร์นะผม ครับผมตะกูนะวันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft นะเซิร์ฟ กรุงกลิงนะ โอเคครับผม ก็จะขอไม่ตัดต่อนะฮะแล้วก็ตัดต่อทีหลังนะเพราะจะเริ่มละยี่สิบวิเองนะ ไม่ได้ทำคลิปมาไม่นานเท่าไหร่หนึ่งวันเอง ก็ถือว่านานนิดนึงสำหรับผมนะฮะ ต้องรีบทำแล้วผม ช่องกากช่องกาก โอเคครับผมเริ่มมาเลยห้าสี่สามสองหนึ่งไม่เริ่ม โอ้โหอะ อะไรมันโคตรตายล่ะเจ๊เค โอ้โหเซิร์ฟหรูจัด โอเคผมเมื่อกี้เกิดการบั๊กชั่วขณะ เดี๋ยวอ๋อ อ่าเอาไปก่อนเอาไปก่อนอ่ะเอาไปก่อนเลยยูเอาไปก่อนยูเอาไปก่อน เดี๋ยวเราเอาตาม เราจะเอาตูดเธอเอาให้กูมั่งสิสัตว์โอ้ให้หนึ่งอันมึงให้ได้ดีมากอ่ะ กูยังไม่เอาสีฟ้าเลยนะ โอ้ยสัตว์มีมีพระคุณกับกูมากไอ้เหี้ย แลกชุดแรกได้หมดเลยเนี่ย โอ้มีโปรอีกแล้วครับ โอ้อะไรก็โปรโปรโปรเซิร์ฟไทยนี่สุดยอดเลยครับผม เจอโปรอีกแล้วครับ ผมไม่ได้โปรผมโปรจุดให้ดูก็ได้ โอ้ย อะไรก็โปโปโปกับอะไรก็โปโปโป นะ เดี๋ยวเอามาโคมาเล่นแม่งเลยไอ้โปเนี่ย ปุ๊บลูดแย่ ไม่ได้แอมกูลัก โอเค พร้อมที่จะไปบวกกันได้ยัง ชาวเมอร์แกมทั้งหลาย โปเยอะบอกเลยโปเยอะ ไอ้เหี้ยตกไอ้สัส ไอ้เหี้ยเพิ่งมาเล่นเองก็ตกอีกแล้วครั้งสองนะฮะโหทำไมกูอย่างนี้ ชักจะร้อนหัวและหัวร้อนนะครับ อย่าให้ผมต้องไอ้ห่าลากกูขอก่อนได้ไหม ไอ้สัส โอ้ยกูห้าวแล้วไอ้สัตว์มาดิ มาดิ มาดิ โอ้โห ตีกูแบบเดือดตายห่าอีกแล้ว ร้อนแล้วนะคลิปนี้ตั้งชื่อแล้วค่ะ แม่สาวน้อย อืม โอเค เห็นแก่ตัวมึงอะไอ้ซ่านให้กูมองสิครับผมเจะตูดแน่นอนมึงอะไอ้ซ่านต้องให้กูข่มขืนใช่ไหมไอ้เหี้ย ไอ้ดำเว้ย ดำจ๋า ให้พี่น้ำตาลกูผิด ไปน้ำตาลบิน เตียงอยู่ล่างไม่ใช่หรือ อ้าว <laughs> มันบินแล้วเหรอ ไม่บอกกูเหรออ๋อนี่มันสี สีเหลืองอ๋อสีเทามันมาเยี่ยมเฉย โอ้ย อ้าวตกอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัสตีกูตกอย่างเดียว ไอ้เหี้ยไปตีกูตายมากเลยได้ฮี กูกูร้อนเลยไอ้สัส ได้ได้ ได้ได้เล่นสายฟรีใช่ไหมได้ได้ เดี๋ยวมึงโดนกูไอ้สัสได้ได้ ใครมาหากูไอ้เหี้ย ได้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 แม่มึงไอ้เหี้ย คุยกูเอาฮอกฟรีได้ไอ้สัส ไม่ได้หีคุย คลิปนี้จะไม่มีคำหยาบนะครับผม โอเค เฟิบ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  เมื่อกี้ใครตีกู เมื่อกี้ใครตีกูไอ้เหี้ยโปโปโปเยอะโปเยอะมากตอนนี้โปโปโปอ่า ไอ้เหี้ยฆ่าใครไม่ได้เลย มันช่างร้อนแรงร้อนแรงมันตายกับเพื่อนกูไหมอ่ะ โปโปไอ้เหี้ยได้ไม่ได้ครับโปโปโปอย่างเดียวถ้าโปหาพ่อไงไอ้สัตว์ ควย โปอย่างเดียวเลยนะมึงเนี่ยเด็กเหี้ย สัตว์ ซูมแล้วก็โปโปโปเหี้ยควายหน้าหี ซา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 แท่งไม้อนาคตของข้า จะตีให้ไปยมโลกเลยสัตว์ โอ้ เดินตกไอ้เหี้ยโอ้ชีวิตกูไม่อนาถจังวะไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้ เหมือนกูเหวอไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยของกูแรกสติดีเดินตกไอ้สัตว์ คุยเหอะ รอแล้วนะหี นะหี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  สียังสีเรายังไม่โดนนี่คือปาฏิหาริย์ชัดๆเลยนะครับผมนะหี มึงโหดแล้วไงอะ โหสัตว์ไม่ตายหน้าหี ไอ้สัตว์เอ้ย โว้ย พ่อนักฆ่าเหรอแม่งนักเย็ดหลายสัตว์ โอ้ยเหี้ยชีวิตมันจะอนาถชิบหาย อะไรก็เดินตกเดินตกไอ้สัตว์ โอ้ คลิปนี้น่าจะเอาลงดีไหมเนี่ย โอ้ยเมื่อกี้มึงฆ่ากู มึงคงต้องคิดยาวมึงน่าไปเด้อโอ้ยยายิงกู โอ้โห ใจเย็นไอ้โต๊ะใจเย็น มันก็แค่เกม สัตว์ เชี่ย คลิปนี้ก็ตั้งชื่อคลิปได้เลยว่าไอ้กาก โอ้โหไอ้เหี้ยสเต็ปจะเอ้า ไอ้เหี้ยก่อมีหน้าไม่บอก โอ้โหตีที่กูโดนเองกระเด็นเองอีกโอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ย ตายกี่ครั้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูต้องกลับไปดูคลิปแล้วนับเอาใช่ไหม โอเค ทำอะไรทำอะไรมึงมึงทำอะไรไอ้เหี้ยโป โอ้โห สุดยอดเลยเซิร์ฟเราเด โหโปโอ้โห โปวะ โอ้โหโปดูดิดูทำดิ โอ้ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไม่สบอารมณ์แล้วไอ้ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟวิ่งหน้าหีเนี่ย ห่วย แพ้แล้ว คลิปนี้เหี้ยจบไปที่นี้แหละสัตว์เหี้ยเหี้ยข่วยร้อนหน้าหีข่วยควายเอ้ยกะโหลกเซิร์ฟกากไอ้เหี้ยพาร์ทมั่วกูอะ ข่วยอะไรข่วยอะไร ข่วยจบไอ้เหี้ยคลิปนี้ ห้องกูบินแน่ โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนครับฝากกดติดตาม subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไม่อยากขบวนแล้วก็ดีผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็จะแค่นี้บ๊ายบายนะจะยกเกมผม ครับผม